เมื่อก่อนนี้นะ ก่อนที่จะโควิดอ่ะ ก่อนที่จะออกไปต่างประเทศอ่ะ กิน sizzler อ่ะ บ่อยมากเลยอ่ะ บางทีก็สองสัปดาห์ครั้งหนึ่ง เดือนละหลายครั้ง แต่ว่าจะเลือกกินเฉพาะแบบเป็นเมนูสลัดอ่ะ จะมีวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือ ร้อยสามสิบเก้า บาท เฉพาะสลัดนะ เอาเฉพาะสลัดก็ได้ อันนี้ก็คือ ร้อยสามสิบเก้า เป็นบุฟเฟ่ต์สลัด จะตักกี่ครั้งก็ได้ ก็จะมีขนมปังกระเทียมให้ด้วย อันนี้เป็นเมนูที่กินแบบประจำมาก คิดถึง คิดถึง ปกติออฟกินสลัดกี่จาน
ถ้าเต็มเต็มอย่างนี้ก็ประมาณ สอง แล้วก็เอาที่เหลือก็เป็นหวานอีกสอง มันจะมีน้ำสลัดสตรอเบอรี่โยเกิร์ต <laughs> น้ำสลัด
ไม่รักษาหน้าเลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นสเต็กอ่ะ ก็คือสเต็กผสมสเต็กแล้วก็คู่สลัดด้วย ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ สองร้อยสามสิบเก้า จากปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
มาวันธรรมดาดีกว่า
ลืมลืมไปว่ากี้
จะลดราคา
ดันไปสั่งหมูซะงั้นลืม
ออฟสั่งอะไรอ่ะ ปกติไม่เคยกินอันนี้นะ กินแต่ไก่เนาะ
<laughs> ก็เห็นมันมันมีเพิ่มก็เลยลองดูเฉย
หมูพริกไทยเหรอ
ๆเนี่ยอร่อยอร่อย อืมมันก็นุ่มนะ
ไม่เคยสั่งเมนูนี้เลยอ่ะ
อร่อย มันแบบ
ปกติจี้มาจะสั่งแต่สลัดสลัดอย่างเดียวเลย เพราะเพราะไม่ชอบกินสเต็ก
ยังกับหมูปิ้งข้างนอก
แต่กินได้นะ กินได้ แต่ว่าแบบกินบางทีแบบไม่กินไม่หมดอ่ะ
<laughs> เมื่อกี้ไม่เอาหมูเพราะว่ามันเหนียวใช่ไหมแต่ว่านี่มันก็ไม่เหนียวนะ ใช่
วันนี้ไม่บ้าบอแล้วเหรอ
หืม เส้นหมี่ แล้วก็มี ปูอัด แล้วก็มี หมูแผ่นแล้วก็มีน้ำสลัด Thousand
เท้าสั้น
นะน้ำ Thousand Island เออ
อ๋อ ไม่ใช่เท้ายาวนะ เท้าสั้น
Thousand เสร็จแล้วก็น้ำสลัดงาดำ แล้วก็อะไรไม่รู้ balsamic อะไรเนี่ย
อันนี้คือจะกินน้ำสลัดหรือจะกินสลัด
กินอะไรก็ได้ที่มันน่ากินเขาเขาตั้งชื่อมาเองว่าเป็นสลัดทำไมล่ะจริงๆแล้วก็คือใส่อะไรก็ได้สลัดก็แค่บังหน้า
ก็คือกินน้ำสลัดใส่ผัก ไม่ได้กินสลัดใส่น้ำสลัด
อืมไม่ได้กินสลัดแต่กินอะไรก็ได้ใส่น้ำสลัด
เออตอบหน้าตาเฉยมาก <laughs> ไม่อายใช่ไหมไม่อาย
<laughs> กินอะไรก็ได้ อืมอายทำไม อืมอืม
อันนี้เมนูอะไรอ่ะ
อันนี้
เขามีให้ตักด้วยเหรอ
น้ำสลัดสูตรออฟออฟ
อ๊อฟอ๊อฟ คือกบ
ก็มี Thousand มีก็คือเอาน้ำสลัดทุกอย่างมาใส่แต่ว่าเน้น Thousand เยอะ แล้วก็เน้น เอ่อพริกมันมีพริกผงแล้วก็พริกไทย แล้วก็ลูกเกดแล้วก็ไอ้ balsamic แล้วก็น้ำไอ้งาดำ
เออ balsamic คืออะไรไม่รู้นะ เห็นเขาบอกว่ามันเขียนป้ายว่า try
เอ่อ balsamic ก็ที่มันมีน้ำมันด้วย
ประเทศเหรอ เป็นชื่อเมืองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือน้ำจิ้มสูตรอ๊อฟอ๊อฟ
จิ้มได้ หลายอย่างแต่ เมนหลักก็คือเอามากินกับไอ้นี่ มีลูกเกดด้วยเห็นไหม อืม
เฮ้ยปกติเห็นกินใส่นี่นี่ใส่พริกด้วยอะ
ก็ใส่อยู่ข้างใต้ไง
มีพริกด้วยเหรอ
มีพริกอยู่ข้างล่างไง
อ๋อโหมีพริกด้วย
เราแบบเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็ใส่กับไอ้นี่ได้
อะไร เขาไม่ให้ซอสมาเหรอสเต็กอะ
ไม่ได้ให้ แต่แต่เขาก็ก็เขาปิ้งมาไง
<laughs>
ปิ้งแล้วก็ทาซอสมาไง แต่ว่าเรามาเพิ่ม
อ๋อมันทามาแล้วใช่ป่ะ
ทามาแล้ว อืมเพิ่มความอร่อย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ก็ ต้มยำคือ
ต้มยำ
วิญญาณ
วิญญาณไก่
วิญญาณไก่
ทำไมชอบกินอันนี้จี้ไม่เคยตักอันนี้เลย
แค่เอามาซดซดนิดเดียวนิดเดียวเฉย
อ๋อให้มันมีความเผ็ดเลยใช่ไหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อะไร อะไร บ้า อย่า อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวก่อน
อืม
อันนี้เฟกวะเนี่ย
ไม่เฟย
มันจะอร่อยได้ไง
คือ ถ้าไม่ใส่ถ้วยอ่ะปกติก็เอาเฉพาะเตาสั้นกับพริกผงอ่ะใส่ไปอยู่แล้ว
หรอ
มันจะเป็นน้ำที่ข้นแล้วก็อร่อยมาก
หมายหมายถึงเอาน้ำสลัดใส่ซุปอะเหรอ
ไม่ไม่เคยลองเลยก็ไม่ได้ว่าต้องใส่เยอะหรืออะไรก็ใส่นิดๆหน่อยๆแต่นี่คือแบบว่าเอามาเป็นน้ำจิ้มไปเลยจะได้แบบไม่ต้องไปตักไว้นั่นเอง
และนี่ก็คือตักที่สองของจี คล้ายๆเดิมแต่ว่าต่างกันนิดนึง เรื่องปริมาณกับชีส แล้วก็ซุปเห็ด ข้างล่างเป็นซุปเห็ด
ไม่คิดกินเยอะ
เห็ดแชมปิญอง และอันนี้ก็คือตักที่สองของออฟ ตักที่สองเป็นตักของหวาน อันนี้คือของหวานใช่ไหม
<laughs> หวานที่สุดเท่าที่หาได้ <laughs> เพราะมันมีน้ำสลัดสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอยู่ฟักทองอะไรวะ
ทองย่าง
ฟักทองปิ้งเออฟักทองย่างฟักทองญี่ปุ่นย่างเออ
อร่อยดีนะฟักทองญี่ปุ่นอ่ะ เนื้อมันมันดีเนาะ
อืมเนื้อนุ่มเกรียมๆก็น้ำสลัด
น้ำสลัดโยเกิร์ต
อืมเหมือนกินโยเกิร์ตเหรอ
แล้วก็เยลลี่ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มูสเหรอ
มูสช็อกโกแลต
ปกติกินอันนี้กี่ชิ้น กี่ถ้วย กี่แก้ว
ถ้ามันมีขนมอย่างอื่นอ่ะปกติมันมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
พานาคอตต้า
เออแต่วันนี้ไม่มีอ่ะฉะนั้นก็เลยเป็นสองถ้วยแทน
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็โยเกิร์ตใส่ลูกเกด
น้ำจิ้มเค็มอ่ะ ก็ใส่ลูกเกด น้ำจิ้มหวานก็ใส่ลูกเกด
เพราะเราทำเท่าที่เรามันหาได้ไงก็เขาก็มีอยู่แค่เนี้ยเราก็เอาแค่นี้อืมก็อร่อยไป
ทำไร
เยลลี่
<laughs> ทำไร
เยลลี่เพิ่มความอิ่ม
เพิ่มความอิ่ม <laughs> เดี๋ยวนะ
อ้าว ภรรยาบอกว่าจะกินอิ่มเกิน
อืมใช่อย่ากินเกิน
ปกติต้องกินอีกจานหนึ่งแล้วของข้าวอีกจานหนึ่งแล้ว
ใช่ปกติปกติจะต้องมีไอเนี่ยพูนขึ้นมาเรียงซ้อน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 กันเลยอ่ะเออเออเห็นนิ้วจีป่ะ เห็นนิ้วจีป่ะ
เออเน่าแล้วเอ้ยไม่ใช่
ก็ตอนแรกอ่ะโดนประตูหนีบไงประตูหนีบตรงเนี้ย แล้วไอ้ดำดำเนี่ยมันอยู่ที่โคนนิ้วใช่ป่ะแล้วนี่คือผ่านมาประมาณสักสองอาทิตย์อ่ะ ไอ้ดำดำเนี้ยมันก็จะค่อยๆขึ้นมาข้างบนใช่ป่ะ เพื่อนๆลองทายดูว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปเดือนนึงอ่ะไอ้ดำๆเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงปลายนิ้วไหมเพราะว่าตัวเล็บอ่ะมันจะต้องงอกขึ้นมาใช่ป่ะ แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านไปนานๆแล้วไอ้ตัวดำๆเนี้ยมันจะต้องขึ้นมาอยู่ตรงเล็บแล้วเราก็ตัดออกได้ใช่ป่ะมันคงไม่ได้อยู่ดำๆแบบนี้ไปตลอดใช่ไหม ถ้าอยู่ไปแบบนี้ตลอดนี่น่าเกลียดมากนะ
แต่มันก็ดูขยายวงขึ้นแล้วนะ
วันนี้มากินเชสเตอร์กริล
เชสเตอร์ กริล ที่ อาหารไม่ได้ grill ไม่บอกไม่รู้ว่ามากิน Chester คือในรูปสวยเลยนะแต่ว่าของจริงก็ดูธรรมดา แล้วก็ในนี้มีไก่กรอบอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ละ
ยำปะ เนี่ยมียำด้วยร้อยสิบเก้าบาทก็คือมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้
เฮ้ยแต่ว่ามัน
แล้วก็เฟรนช์ฟราย
ก่อนหน้านี้กิน เค เอฟ ซี เนี่ยเขาก็เป็นภาชนะกระดาษใช่ไหมแต่ก็โอเคอ่ะมันดูดีแล้วก็มันก็เป็นกระดาษด้วยแล้วก็
ให้เรารู้ว่าว่าพอชั่นเออแยกมาว่าอันนี้ของฉันนะนั้นของเธอนะอะไรอย่างงี้อันนี้มาเป็นจาน
ก็แยกมาให้ด้วย แล้วอันนี้ดู น่าจะแพงกว่าด้วย
ประหยัดไงประหยัด
แล้วก็อันนี้สั่งมาต่างหากไก่เผ็ดแต่ได้สองชิ้น
อันนี้สั่งต่างหากอันนี้สี่สิบบาทของจี้นะมีอันนี้แล้วก็ไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็อ๋อน้ำอันนี้อันนี้น้ำแก้วเล็กแก้วหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทส่วนของออฟก็คือมีข้าวอันนี้แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้ที่แก้วใหญ่กว่าแต่ว่าออฟเพิ่มหกบาท
เป็น
ก็คือร้อยสิบเก้าบวกหกเป็นร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ซื้อไก่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเป็นสี่สิบ
ก็ รวมแล้วสองร้อยแปดสิบกว่าบาท
สองร้อยแปดสิบกว่าบาทได้ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นไงบ้าง
ถือว่าก็กลางๆ
ชอบอันไหนมากกว่า
ชอบชอบ เค เอฟ ซี มากกว่า
อืม
อันนี้มันดู ร้านก็ดูโบราณโบราณ
ยังไม่ได้ทันกินเลยอย่าไปเพิ่งไปปักปำเขา แต่ที่ เค เอฟ ซี เขามีเพลงด้วยนะเพลงเขาเปิดเขาเปิดเพลงแบบคลอคลอไปด้วยไงแต่นี่คือไม่มีเพลง
อืม เหมือนไก่ยำเลยแต่ไม่ใช่ยำเผ็ดนะไม่ใช่ไก่
ไม่เผ็ดหรอ
ไม่ใช่ยำไก่แซ่บนะ มีแต่เปรี้ยวๆอ่ะ
อ๋อไก่ยำเฉยๆไม่ได้เผ็ด แสงในร้านนี้มันไม่ดีเลยอ่ะเวลาถ่ายออกมาแล้วสีแบบซีดมาก
อืม แต่สเต็กอร่อยใช้ได้ ก็ไม่ใช่สเต็กมันเป็นสปาเกตตี้
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ไก่นะ
ไก่แต่ว่าไก่มาอยู่ตรงนี้
ก็คืออันนี้สี่สิบบาทใช่ป่ะแต่ที่ เค เอฟ ซี สี่สิบห้าบาทแต่เป็นไก่ทอด
ไก่เผ็ด
นุ่มไหม
เนื้อนุ่ม เผ็ดนิดหน่อยจริงๆ เค เอฟ ซี น่าจะมีไก่ ทอด spicy มีแต่ไก่ทอดธรรมดาเฉย spicy ต้องเป็นปีกเล็กๆปีกเล็กๆถึงจะมี
แต่ร้านอะแต่อาหารเขาก็อร่อยใช่ไหมล่ะ
ก็โอเคพอใช้ได้
<laughs> แล้วก็เขาก็ใส่เป็นจานมาให้ด้วยไงประหยัดกระดาษไงแต่ถ้าเกิดว่าใส่กระดาษมาใส่เอาช้อนพลาสติกมาแบบ
เอาเหรอไม่ใช่ว่า
เค เอฟ ซี มันเป็นพลาสติกอ่ะอันนี้มันเป็น ของที่เอาไป reuse ได้ไง
อ๋อเหรออ๋ออ๋อแม่งบวกค่าล้างไปด้วยเปล่า ค่าพนักงานอะไรเงี้ย
ดูดิเนี่ยในรูปอ่ะใหญ่ใหญ่อ่ะ อันนี้ก็พูนพูนอ่ะแต่ของจริงมันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะข้าวอ่ะเท่าเนี้ยไก่กันมีมีไม่กี่ชิ้นเองนะกระจึงเดียวเองนะจะครึ่งเดียวเองนะมันแล้วก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่อย่างนี้ด้วยนะแล้วก็สปาเกตตี้อ่ะก็
เออ ไหน
นิดเดียวเองนะ ไม่ได้พูนแบบนี้นะ
โอ้ทำเราผิดหวัง
เขาบอกว่าภาพอาหารและภาชนะทั้งหมดนี้แต่งเพื่อการโฆษณา
แหมนึกว่า